สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ วันนี้นะครับจะมีรถบรรทุกคันนี้ รถคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ล้อ NLR หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ความพิเศษของรถคันนี้ก็จะแตกต่างกับ NLR ที่ต่อเติมตัวตู้แบบทั่วๆไปนะครับ คือคันนี้ติดตั้งตู้เป็นแบบตู้ สิบ บาน คือปกติแล้วตัวตู้ สิบ บานเนี่ยเราจะเคยเห็นในรถ หก ล้อขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก ล้อกลาง หก ล้อเล็ก หรือว่า หก ล้อใหญ่ของ อีซูซุ สิบ ล้อขึ้นไปนะฮะ ส่วนใหญ่พวกนั้นเขาจะทำตู้ สิบ บานอยู่แล้ว แล้ววันนี้นะครับพอดีมีรถคันนี้นะครับต่อตู้ สิบ บาน เป็นประเภทเดียวกับรถ หก ล้อเลย เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าอรรถประโยชน์ของรถ สี่ ล้อที่ติดตั้งตัวตู้ สิบ บานนะครับ ใช้งานได้คล่องตัวกว่าตู้ หก บานยังไงนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้เลย สี่ล้อตู้ สิบ บาน จุดเด่นของตู้ สิบ บานนะครับ ก็คือในส่วนของบานประตูด้านข้างตรงเนี้ย นี่นะครับ ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยตัวบานประตู ปกติแล้วถ้าเป็นตู้ หก บานนะครับนี่ประตูตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดเลย จะไม่สามารถซอยซอยพับได้นะครับ แต่นี่พอเปลี่ยนเป็นตู้ สิบ บานเนี่ยตู้ประเภทนี้ก็จะซอยพับได้ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ที่จะต้องการเปิดใช้งานด้านข้าง เป็นพื้นที่แบบแคบๆนะครับ เพราะว่าถ้าตู้ หก บานเนี่ยเวลาเปิดเรามาเราต้องมาบานใหญ่เลย ความกว้างของตัวนี้นะครับ ของบานตัวนี้ก็ตกประมาณเมตรกว่าๆประมาณเมตรยี่สิบ คือต้องมีพื้นที่ด้านข้างตกประมาณเมตรยี่สิบเลย ถึงจะเปิดออกมาโล่งได้ แต่ทีเนี้ย พอเราซอยด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นสี่บาน ข้างละสี่บาน ซ้ายขวาเนี่ยสี่บาน ก็ทั้งหมดเป็นแปดบาน เนี่ยสามารถซอยได้เลย ก็จะเหลือพื้นที่ในการพับ พับตัวตู้ตัวบานพับด้านข้างเนี่ย เนี่ยประมาณแปดสิบเซนเอง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของตู้ประเภทนี้ก็คือเวลาเราเปิดในพื้นที่แคบๆ เวลาเปิดด้านข้าง ก็จะซอยแล้วก็ประหยัดพื้นที่ไปได้ ข้อเสียก็มีนะครับสำหรับตู้ประเภทนี้ก็คือน้ำหนัก น้ำหนักของตัวตู้จะเยอะกว่าตู้ประเภทอื่น หนักกว่าตู้สองบาน หนักกว่าตู้สี่บาน หรือว่าหกบาน เพราะว่ากลไกการพับตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมีเหล็ก เหล็กสำหรับ ทำบานพับต่างๆ พวกนี้นะครับนี่ เนี่ยพวกนี้ก็มีผลต่อน้ำหนักของตัวตู้ทั้งนั้นเลย ส่วนภายในก็เหมือนเดิม เนี่ยภายในของตัวตู้ พื้น พื้นด้านล่างนี่ก็จะมี เป็นตะขอห่วงแบบพับพับแบบเรียบเลย นะครับเนี่ยถ้าลูกค้าใช้งานก็ลูกค้าก็ดึงขึ้นมาได้เลย เนี่ยเอานี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วๆไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตู้ประเภทนี้ตู้สิบบานราคาราคาก็จะสูงกว่าตู้สองบานสี่บานหกบานแน่นอน เพราะว่า พวกชิ้นงานพวกเหล็กต่างๆก็ใช้เยอะกว่านะครับทางอู่ก็จะคิดในราคาที่สูงกว่า คันนี้นะครับถ้าเป็นตู้แบบประเภทแบบ หกบานขึ้นหรือว่าเป็นสิบบานแบบนี้ผมแนะนำนะครับอยากให้ลูกค้าเพิ่มการเสริมแหนบขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าแทนที่ เราจะได้บรรทุกสัมภาระบรรทุกของได้เยอะๆนะครับ ตัวน้ำหนักก็จะไปอยู่กับตู้หมดแล้วจะเหลือน้ำหนักการบรรทุกได้น้อยเนี่ยอยากให้ทำการเสริมแหนบหน่อยสำหรับคันนี้นะครับเซ็ตห้าตันเลย เนี่ยเสริมแหนบด้านหลังห้าแผ่นเลย ซ้ายขวาเนี่ยทางด้านหลังห้าแผ่น พร้อมเปลี่ยนโช้คด้วย โช้คตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้ห้าตันเลย ด้านหน้าก็เสริมแหนบด้วยนะครับสำหรับเซตห้าตันตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนล้อกระทะพา เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วก็สังเกตทางด้านหลังตรงนี้ คันนี้ทำเต็มจริงๆเพราะว่า เนี่ยเว้นเว้นทางด้านท้ายสำหรับติดลิฟต์ท้ายไว้ด้วย เนี่ยเพราะว่าลิฟต์ท้ายก็หลายร้อยกิโลแล้ว ต้องต้องแนะนำเป็นเซตห้าตันเลยนะครับสำหรับถ้าทำตู้ประเภทนี้เป็นตู้สิบบานก็หนักอยู่แล้ว ติดลิฟต์ท้ายอีกนะฮะ ทำช่วงล่างไปเลยนะครับ เวลาขับขี่เวลาใช้งานจะได้แบบคุ้มๆไปเลยไหนๆก็ทำมาแล้ว เนี่ยพื้นที่ภายใน คันนี้นะครับจะพื้นที่ภายในเนี่ยจะกว้างอยู่ เมตรเก้าสิบกว้างภายในนะครับกว้างภายนอกก็ตกประมาณสองเมตรถ้วน ความสูงก็ปกติคันนี้สูงสองเมตรถ้วน สูงในอยู่ที่เมตรเก้าสิบ ส่วนความยาวยาวนอก ยาวนอกของรถคันนี้อยู่ที่สามเมตรสามสิบ ยาวในอยู่ที่สามเมตรยี่สิบ เนี่ย สำหรับคันนี้ ตู้สิบบานเซ็ตห้าตันเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ตู้ประเภทนี้นะครับก็ใช้โปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน ได้เช่นกัน ยังไงก็ลองโทรมาสอบถามกับเซลล์นพดูไล่เลย เบอร์โทรอยู่ในคลิปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ด้านล่างคลิป ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องโปรโมชั่นกันทางทางช่องทางไลน์อีกทางหนึ่ง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แนะนำรถบรรทุกสี่ล้อ NLR หนึ่งสามศูนย์ ติดตั้งตู้สิบบาน เซ็ตช่วงล่างรับน้ำหนักได้ห้าตัน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม